คุณฟังฉันบ้างไหมเนี่ย คุณ ฉันบอกให้คุณไปลางานไงคุณอยากให้ฉันโดนนินทาเหรอ
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
มันจะอะไรนักหนา ก็แค่ลาหยุดงานเองนี่
แต่นี่มันงานสำคัญของผมนะคุณ
ก็ลาสักวันหนึ่งมันจะเป็นอะไรไป สรุปบอสให้คุณลาใช่ไหมคะ
เบื้องต้นเนี่ยผมได้ถาม สักครู่นะ เดี๋ยวผมปิดเสียงแป๊บนึงครับ
เชิญค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองติดต่อไปหาลูกค้าดูนะคะสำหรับตัวอย่างนี้ สายสำคัญหรือเปล่าคะ รับก่อนก็ได้นะคะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าภรรยาผมชอบโทรเช็คนี้ตลอดเลยครับ
โอเคค่ะต่อกันค่ะ
ครับ งั้นเราคุยงานกันต่อเลยนะครับ
โอเคค่ะ สำหรับโปรเจกต์นี้เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลา ดิฉันว่าวันนี้เราปิดการประชุมกันก่อนก็ได้นะคะ ดูแล้วเนี่ยภรรยาของคุณคงไม่อยากให้คุณทำงานแล้วมั้งคะ เอาเป็นว่าคุณไปจัดการเรื่องส่วนตัวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราค่อยประชุมกันใหม่
แต่หัวหน้าครับ
เชิญค่ะ
ครับผม ขอโทษด้วยนะครับ ฮัลโหล ผมไปคุยกับใครที่ไหนผมบอกว่าผมกำลังประชุมอยู่ ทำไมต้องงี่เง่าอย่างนี้ตลอดเนี่ย กลับมาแล้วครับ ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง มีแต่ข้าวเปล่าเหรอแล้วกับข้าวอ่ะ
ฉันก็นึกว่าคุณไปกินข้าวกับสาวๆที่ทำงาน ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวไว้ให้
ผมจะไปกินข้าวกับใครได้ ปกติทุกเย็นผมก็กลับมากินข้าวกับคุณอยู่แล้ว แล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมจะกินอะไรเนี่ย
งั้นคุณก็ไปทำกับข้าวกินเองสิ ทอดไข่อะไรกินง่ายๆ วันนี้ฉันเหนื่อย ฉันจะไปพักละ
เอาเฟิร์นแต่คุณก็รู้ว่าผมทำไม่เป็นอ่ะเฟิร์น เฟิร์น เฟิร์น
นี่คุณ พรุ่งนี้มีงานเลี้ยงรุ่น เดี๋ยวไปด้วยกันนะ
เออแต่พรุ่งนี้ผมมี present งานอ่ะน่าจะไม่ได้ไปนะ
ไม่ไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่ไปฉันก็โดนเพื่อนนินทาอีกว่าคุณกับฉันเลิกกัน ยังไงคุณก็ต้องไปกับฉัน
ถ้าผมเลิกงานไม่ดึกอ่ะเดี๋ยวผมจะตามไป
ไม่ได้ คุณต้องไปพร้อมฉันช่วงบ่าย คุณไปลางานไว้เลย
แต่งานนี้มันสำคัญกับผมมากนะ ถ้าผมทำงานนี้สำเร็จผมก็จะได้เลื่อนขั้น เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นไง
ฉันบอกว่าไม่ได้ไง คุณเห็นงานสำคัญกับครอบครัวเหรอ
คุณจะอะไรนักหนา นี่มันก็แค่งานเลี้ยงรุ่น เดี๋ยวถ้าคุณเลิกอ่ะผมก็ไปรับคุณก็ได้ คุณก็ไปสนุกกับเพื่อนๆเถอะ
แค่งานเลี้ยงรุ่นเหรอ คุณบอกมาได้ยังไง ที่เรารักกันได้ทุกวันนี้เพราะใคร เพราะเพื่อนฉันในรุ่นไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่มีพวกเขา ก็ไม่มีเราทุกวันนี้
งั้นเอางี้แล้วกัน วันหลังผมจะเลี้ยงข้าวเพื่อนคุณเอง แค่นี้พอใจยัง
ฉันบอกว่าไม่ได้ไง คุณไปลางานเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คุณฟังฉันก่อนสิจะรีบไปไหนเนี่ย
คุณพูดไม่รู้เรื่องอะจะให้ผมฟังอะไรอีกอะ
นี่คุณฟังฉันบ้างไหมเนี่ย คุณ ฉันบอกให้คุณไปลางานไง คุณอยากให้ฉันโดนนินทาเหรอ คุณจะรีบไปไหน ฉันบอกไปลางาน ไปลางานเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณ ไปลางานเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่
กลับมาแล้วครับ ยังโกรธเขาเรื่องเมื่อเช้าอยู่เหรอ ขอโทษนะ ซื้อของมาให้อะหายโกรธนะ ลองเปิดดูก่อน เป็นไง ชอบไหม
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ก็ไม่แพงหรอก ถ้าซื้อให้ตัวเองอะเขาซื้อได้ทุกอย่างนะ นะเดี๋ยวใส่ให้
จริงเหรอ
ชอบไหม
อืม ชอบ ไปกินข้าวกัน
วันนี้ทำกับข้าวด้วย
อืม คุณ ตื่นได้แล้ว ไปอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวไป
โอเคครับ
ฮัลโหลค่ะ อันนี้ภรรยาของคุณฤทธิ์นะคะ วันนี้คุณทรงฤทธิ์ลาหยุด1 วันนะคะ จะไปทำธุระค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรอ่ะ ฮัลโหลครับบอส เออบอสครับงั้นเดี๋ยวผมรีบไปที่ทำงานเลยนะครับผมไม่ลาแล้วครับบอส นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
มันจะอะไรนักหนา ก็แค่ลาหยุดงานเองนี่
แต่นี่มันงานสำคัญของผมนะคุณ
ก็ลาสักวันหนึ่งมันจะเป็นอะไรไป
แล้วถ้าผมทำงานนี้เสร็จแล้วผมค่อยลามันจะเป็นอะไร มันจะตายหรือไงฮะ
นี่ คุณกล้าพูดกับฉันได้ยังไง คุณ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ คุณ
ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจนะคะ
คุณคะ สรุปบอสให้คุณลาใช่ไหมคะ
นั่นไงคะ ภรรยาของคุณมาแล้ว เชิญพวกคุณสองคนออกไปเคลียร์ปัญหาส่วนตัวกันที่ด้านนอกด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ไปคุณ
ขอโทษด้วยนะ มานี่
สรุปบอสเขาให้คุณลาใช่ไหม
ใช่ เขาให้ผมลา ลาออกไง
ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจนะคะ
สะใจคุณหรือยังที่เห็นผมตกงานเนี่ย
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ถ้าที่นี่เขาไม่เห็นค่าคุณ คุณก็ไปหางานทำที่อื่นก็ได้ งานมีเยอะแยะไป
ใช่ เขาไม่เห็นค่าของผม
นั่นสิ
ผมว่า เราเลิกกันเถอะ คนที่ไม่เห็นค่าของผมอะคือคุณ คุณเห็นแก่ตัว คุณเห็นแก่ความสุขส่วนตัว ไม่เคยเห็นค่าของความรักของเราเลยอะ คุณอยู่ไปคนเดียว
คุณ คุณ คุณ